สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผมช่อง anime พูดไปเรื่อยวันนี้เราอยู่กันในเกม Bleach Brave Souls นะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมาสุ่มตัวละครมาใหม่ถึงสองตัวนั่นคืออิชิดะกับอิจิโกะนั่นเองนะครับผมก็เป็นตัวละครที่หลายๆคนอาจจะรอคอยนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ารอบนี้ผมจะได้กี่ step นะครับผมก็อาจจะมากกว่าสิบ step ในรอบนี้ที่หาเพชรมาได้แต่พยายามออกก่อนก็ยังดีนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลย step แรกไปกันเลย step แรกออกเลยหรือเปล่าลุงอ่าเหลืองไปเลยครับเฮ้ย
過去に疑問があるのかい？
ครั้งแรกเลยนะครับผมหลายครั้งที่สุ่มมานี่ก็เป็นครั้งแรก
僕から全てを奪った存在を許すわけにはいかない。
ได้แล้วเหรอทุกคน
バカが一箇所に集
ฮะ ฮะได้มาแล้วฮะก่อนหน้านี้เพิ่งบ่นไปครับว่าอยากได้อิชิดะอุริวตอนนี้ได้มาแล้วนะครับผมแบบงงๆนะฮะไหนๆก็ออกมาแล้วก็ขออีกตัวหนึ่งไม่โลภมากแต่ขออีกตัวหนึ่ง step ที่สองไป step ที่สองมาแล้วมาเลยลูกอิจิโกะมาเลยมาเลยฮึบ
バカが一箇所に集まってくれたから一網打尽。
ตัวเดิมไปแล้วทุกคน โอ้โหให้มาตัวเดียวด้วยไปกันต่อฮะก็ step ที่สามมา step ที่สามเป็นยังไงไม่เหลืองอืมมีอะไรไหมอืมปฏิเสธแหลกแบบนี้ตัวไหนจะมา
僕から全てを奪った存在を許すわけにはいかない。
อือหือตัวเดิมโหเสียงแทบจะเหมือนกับอิจิโกะชิบหายเลยนะครับผม step ที่สี่ไปเฮ้ย step สี่แล้วนะมาหน่อยมาหน่อยฮึบอือหือเฮ้ยยังไงยังไงขอหน่อยมาเลยลูก
ゼロ番隊だいに艦
โอ้โห
南方新章。
มีแล้วนะฮะนอก rate รอบนี้มีทุกตัวแล้วนะครับ step ห้าการันตีขอแบบว่ามาได้ไหมโบะเชะฮึบลงทั้งห้า step เลยมา
ゼロ番隊だいに艦な。
อือหือตัวเดิม มีอีกโอ้โหไม่มี step หกไปเลยขอมาก่อน step หกเลยปึ๊บมาหน่อยลูกมาหน่อยไม่เอานอก rate
僕はクインシーだ。
โอ้โห
フォローやアランカルを助けることはできない。
สามรอบทุกคน ควินซี่โอ้โหอิชิดะแต่อีกร่างหนึ่ง step ที่เจ็ดครับผมอิจิโกะมาหน่อยลูก step ที่เจ็ดแล้วมาหน่อยมาหน่อยอิจิโกะฮึบ
黒崎一護、死神代行だ。
ร่างไหนอะ โอ้โหร่าง อิจิโกะจริงทุกคนแต่นอก rate step ที่แปดครับทุกคน พูดถึงว่าจะสิบ step แล้วนะฮะก็มาก่อนได้ไหมลูก โอ้โห step ที่เก้าครับผมไปกัน มาไหมมาไหมลุงหน่อยลูกฮึบ ไม่มีอะไรโผล่โอ้โหเรียบร้อยครับผมมาครับ step สุดท้าย step ที่สิบนะครับผมปกติเราจะถึงแค่สิบ step เท่านั้น step สุดท้ายนะลูกมาหน่อยได้ไหมขอหน่อย โผล่มาให้พ่อเห็นหน่อย
この挽回が英治祭殿のお役に立つよう磨き上げてまいる所存です。
เสียงเหมือนจะมีแล้วอืม
黒崎一護、
อือหือตัวเดิม
死神。
โอ้โหโอ้โหไม่มานะฮะต่อยสักนิดนึง step ที่สิบเอ็ดอืมไปเลยลิ้นพันหมดละ อยากได้จัดจนลิ้นรั่วแล้วครับทุกคน ไหนๆก็มาทั้งทีนะฮะทั้งสองตัวละครเลย ขอหน่อยลูกนะ อันนี้เก็บทั้งเพื่อนซีทั้งตัวหลัก
それが恐怖。
มีแล้วทุกคนตัวนี้
恐怖とはそういうものだ。
อืมว่าแล้ว อือหือ นอก rate นี่ไม่อยากให้ออกเลยเพราะว่านี่มีหมดแล้วนะฮะไป step ที่สิบสอง มาสิบสองแล้วนะ ขอหน่อย อะไรโผล่มาก็ได้อือหือไม่โผล่มาเลยสอง step สุดท้ายเริ่มไม่มีความหวังแล้วทุกคน step สุดท้ายแล้วทุกคนไป คลิปนี้ยังไงยังงั้นอืมจบ นะฮะเป็นสองรอบสุดท้ายละไปลุยกันต่อ step ที่สิบสี่ลุย ออกได้ไหมขอได้ไหมยอมเลยนะ
いつから錯覚していた。
ไอเซนมาด้วยขอหน่อยลูก
視界の姿で
อือหือมีแล้ว
自分の挽回に勝てる。
ตัวเดิม
こんなもんにやられやがったのか、
ตัวเดิม
あのバカ。
ผมมีแล้วโอ้โห
安心しろ。
อือหือ
お前はこ。
โอ้
ゼロ番隊だいに艦
โอ้โห
南方進出。
อือหือจุกไป step นี้รอบสุดท้ายแบบของแท้ ลุ้นจนตัวเก่งแล้วนะฮะก็ มาหน่อยนะลูก step สุดท้ายแล้วฝากกดไลค์ด้วย
バカが一箇所に集まってくれたか。
อือหือ อืม กูว่าแล้วตัวเดียวจบอืมขอบคุณมากครับทุกคน มาครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าอิชิดะที่ผมอัพมีอะไรบ้างก็เริ่มจากท่าไม่ตายห้าช่องเหมือนเดิมครับผมมีเลเวลสิบเลเวลสิบเหมือนเดิมที่เหลือยังไม่อัพนะไว้วันที่ของพร้อมค่อยอัพเพิ่มนะครับผมส่วนต่อมาในเรื่องของ Link Slot นะครับก็ผมอัพเป็นเลเวลยี่สิบทับยี่สิบส่วนเซตต่างๆที่ ตั้งไว้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับผมอยากจะตั้งอะไรก็แล้วแต่ตามใจท่านผู้ชมเลยก็ในส่วนของอิชิดะอุริวก็ประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวต่อไปนะผมเดี๋ยวเราจะไปดูการทดลองกันดีกว่าว่าตัวละครทั้งสองตัวที่มาใหม่ skin จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมไปมาครับทุกคนเรามาเริ่มจากอิจิโกะก่อนเลยก็เดี๋ยวเราจะมาดูในเรื่องของ skin ธรรมดาก่อน ก็ในรอบนี้ก็จะมีพวกแผลฉกรรจ์บวกมาเพิ่มด้วยนะครับผมไปหนึ่งสองสามสี่ ก็อิจิโกะรอบนี้นะครับก็จะเป็นสายโจมตีระยะไกลนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรามาดู skin แรกกันเลยดีกว่าก็จะมีการ boost นะครับผม
ふざけてんじゃねえぞ。
นี่ boost ใกล้ๆเลยโจมตีระยะใกล้ skin ที่สอง
捕まえたぜ。
อืมเหมือนเจสกาเทนโชอะฮะ skin ที่สามนะครับผมก็เป็นการ boost เหมือนกันนะครับ อืมเป็นการทุ่มจริงๆเนี่ยเท่าที่ไปศึกษามาหรือว่าไปดูก่อนหน้านี้นะครับผมการ boost แล้วก็ใช้ skill ต่อเนื่องเนี่ยมันจะทำให้การโจมตีแรงขึ้นอะไรบาๆๆนะครับผมก็สามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับก็ ผมก็หาแค่นี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของท่าไม้ตายกันดีกว่า โอเคครับผมในตัวละครของอิจิโกะก็ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของอิชิดะกันบ้างดีกว่าก็ก่อนอื่นต้องพูดเลยว่าเอ่อเมื่อกี้ที่ไปทดลองตัวละครที่เรา ไม่ได้เนี่ยมันเป็นอะไรที่น่าเจ็บใจจริงๆนะครับผมก็ไม่เป็นไรไว้คราวหน้าแล้วกันเนาะ skin ธรรมดานะครับผมหนึ่งสองสามสี่ นี่แล้วก็ติดลูกกินด้วยนี่ โหดไหมล่ะทุกคน มาเดี๋ยวเรามาดู skin แรกกันดีกว่า
諦めて落ちろ。
อ่าเดี๋ยวมาดู skin ที่สองครับ
動くなよ。
นี่มีวงกลมด้วยโอ้ยโจมตียังไม่ถึงแต่โดนแล้วนะทุกคนโดนลูกหลง skin ที่สาม
終わりだ。
นี่ ในด้านของ อี เอ็กซ์
必要ない。
นี่โจมตีโคตรไกลนะครับผมมา skin สุดท้ายถ้าไม่ตายมาดูกันดีกว่าอลังการแค่ไหน
シュテルネンシュタウン。
การทดสอบ skill ทั้งสองตัวละครก็ประมาณนี้ครับผมครั้งอิจิโกะแล้วก็อิชิดะในรอบนี้ก็ถ้าใครชอบตัวละครไหนก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับผมก็พูดคุยกันได้นะครับว่าตัวละครไหนในรอบนี้ถูกใจมากกว่ากันและใครโหดมากกว่ากันนะครับผมแต่ในส่วนตัวของผมผมเล็งอิชิดะไว้นะครับผมก่อนเข้าเกมมาละนะฮะไปเจอ spoil มานะครับผมก็ก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่ารอบนี้ได้ตัวละครตัวใหม่มาดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะครับผมก็ได้ตัวหนึ่งก็ยังดีกว่าไม่ได้นะครับก็เดี๋ยวจะเอาไปทำเคลียร์ภารกิจอื่นๆแล้วก็ไหนๆก็มีตัวโหดเป็นสาย เอส พี แล้วก็ดีเหมือนกันนะฮะก็ไม่ได้แย่อะไรถึงขั้นแบบ ถึงเอาไปใช้งานไม่ได้เลยอะไรอย่างนี้ก็สำหรับสองตัวนี้ที่มาใหม่นะครับผมก็แอบเชียร์นะฮะที่ใครเป็นมือใหม่หรืออะไรก็ตามที่มีเพชรดองไว้ก็ซื้อไว้ก็ดีนะทั้งสองตัวละครเลยแต่ตัวไหนออกยากนี่ก็แล้วแต่ เอ่อของแต่ละคนนะครับแต่ของผมอิจิโกะแม่งไม่ออกสักทีสำหรับวันนี้ก็ต้องไว้เพียงเท่านี้นะครับผมถ้าใครชอบกดไลค์ใครไม่ชอบกดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย